เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับตัดภาพไปตอนที่ยอดคนดูไลฟ์สดขึ้นมาครบแล้วนะครับ เอาละตอนนี้นะครับยอดคนดูไลฟ์สดของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาถึง114 คนกันแล้วนะครับเอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน TikTok นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ ไลฟ์สตรีมเกมนะครับแล้วมียอดคนดูไลฟ์สดน้อยนะครับอยากจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดเนี่ยก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ไปนะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmm-th.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างกันด้วยนะครับ2ช่องตรงนี้นะครับ เราก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยนะครับหรือถ้าใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ไปได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยเนี่ยก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนี่ครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmm-th.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับเราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับก็คลิกเข้าไปที่ TikTok กันเลยนะครับ เราก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับผู้ชมก็เลื่อนมาด้านล่างกันเลยนะครับแล้วก็เลือกที่เพิ่มคนดูนะครับสตรีมสด S3 ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับก็จะมีระยะเวลานะครับในการขึ้นของคนดูตั้งแต่ 15 นาทีนะครับถึง 240 นาทีนะครับ ผู้ชมจะเลือกเป็นบริการไหนนะครับก็เลือกได้เลยนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นบริการแรกตรงนี้นะครับ พอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยเลยนะครับแล้วนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้ผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok นะครับแล้วก็มาที่หน้าไลฟ์สดที่เราต้องการจะเพิ่มยอดคนดูนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ของไลฟ์สดด้านบนตรงนี้เลยนะครับ แล้วนำมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดไปกี่คนนะครับก็มาใส่ที่ช่องนี้นะครับ ผมจะใส่ไปที่100นะครับพอเราใส่กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับค่าบริการนะครับเขาจะคำนวณไว้ให้เราแล้วนะครับคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนะครับ กดสั่งซื้อกันเรียบร้อยแล้วนะครับจะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานี้ครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อขึ้นไปนะครับเราก็จะเป็น บริการนะครับที่เราเลือกมานะครับเราก็จะเป็นลิงก์นะครับของไลฟ์สดที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์ไลฟ์สดที่คุณผู้ชมใส่มาถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะถ้าลิงก์ไลฟ์สดไม่ถูกต้องนะครับยอดคนดูก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับเราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับ ตอนนี้นะครับขึ้นว่ากำลังดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับ และเกิดมียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานกันใหม่นะครับและยังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกนะครับหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ คุณผู้ชมก็แค่มาใส่จำนวนเงินนะครับที่เราต้องการจะเติมด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็กดเติมเงินเข้าไปนะครับ เขาก็จะมี QR Code นะครับขึ้นมาเราสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่2นะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับ คุณผู้ชมก็มาคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วพอทำรายการเรียบร้อยนะครับก็นำสลิปมาแนบด้านล่างตรงนี้แล้วก็กดยืนยันเข้าไปนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทาง ชิวเพย์นะครับในช่องทางนี้นะครับจะสามารถใช้ได้หลายช่องทางเลยนะครับ อาจจะมีตั้งแต่การสแกน QR Code นะครับ True Money Wallet นะครับแล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับ ก็สามารถใช้กันได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับเราก็จะเป็นอังเปา Wallet นะครับ แล้วในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำนะครับก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ ตอนนี้ครับยอดคนดูไลฟ์สดเนี่ยก็ยังไม่เพิ่มขึ้นมานะครับก็อย่างที่บอกไปในเว็บไซต์นะครับว่าตอนนี้นะครับระบบกำลังรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องรอกันไปสักครู่เลยนะครับในระหว่างที่รอนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตนะครับตัดภาพไปตอนที่ยอดคนดูไลฟ์สดขึ้นมาครบแล้วนะครับ เอาละตอนนี้นะครับยอดคนดูไลฟ์สดของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาถึง114 คนกันแล้วนะครับพอยอดขึ้นแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นี้ครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ แล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับ โดยที่ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นะครับผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้นะครับ คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำนะครับถึง 5% กันด้วยนะครับ และหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาอะไรนะครับ ก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินกันเลยนะครับก็จะมีเราเลือกติดต่อแอดมินนะครับ2ช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับ คุณผู้ชมก็เลือกติดต่อกันไปได้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ